สวัสดีครับ มาพบกับ ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ MT นะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน ดีเซลครับ ท็อปสุดของตัวหัวเดียวนะครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ สามพัน บาทเลยครับ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวดหรือว่า หก ปี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีนะครับ ท็อปสุดของตัวหัวเดียวนะครับ AIRBAG ABS นะครับ กระจกไฟฟ้า รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม สีสันสวยงามรอบคันครับ แม็กแต่งขอบ สิบแปด ครับ คอกเตี้ย รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ที่เอกสารแสดงรายได้ชัดเจน แม่ค้าก็ต้องมีหน้าร้านครับ มีเงินหมุนเวียนบัญชี หรือพนักงานบริษัทก็หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนครับ สเตทเมนต์หกเดือน ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตล่าช้าเราไม่ได้รับนะครับ รับแต่ลูกค้าประวัติขาวครับผม ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมครับ สวยสะอาดเรียบร้อย ไม่มีขาดไม่มีแตก เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ วิทยุเดิมโรงงาน แอร์แบ็กคู่นะฮะ ภายในสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่เขตประเวศกรุงเทพนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ